ที่หลวงพ่อพูดเวลาพูดเอาจบกิจจบกิจฟังปั๊บเนี่ยผมก็ โมทนาสาธุทุกครั้ง ที่ฟังเทศน์หลวงพ่อเนี่ย แต่ว่ามีความรู้สึกว่า พระองค์นั้นต้องถึง ฌานสี่นิ่งแน่เลยนิ่ง มีความรู้สึกอยู่เลยพี่นะ
เอาหมอคิดอย่างนั้นเลย
ครับ
หมอลองเข้าฌานสี่นิ่งๆเดี๋ยวพระจะมาโปรดเทศจบไปจบเลย
คือในดวงจิตเข้าใจหมดเลยว่าโอ้เอาละใช่แล้วอันเนี้ย
ไม่หรอกหมอ มันได้เป็นอย่างนั้น การเข้าถึงความจริงมันไม่ได้เกิดเพราะเราต้องเข้าสมาธิสูงส่งเอาแค่นี้ธรรมดานี่แหละ
โอ้ธรรมดา
เนี่ยอารมณ์เท่านี้ก็จบกิจได้ ไม่ต้องเป็นชงเป็นชงเป็นชงเป็นฌานอะไรแล้วหรอก
ยังโยมก็ดี
นี่นะอารมณ์ปกติแค่นี้ละหมอ เพราะการเข้าใจมันแค่แวบเดียว พอมันเข้าใจแล้วมันไม่ย้อนถอยหลังกลับคือไม่ลังเลสงสัยแค่นั้นก็เรียกว่าผลของความการเข้าใจความจริงมันถึงแก่เราแล้ว เพียงแต่ว่าวาระไหนที่เธอจะมีกุศลผลบุญที่เธอสะสมบุญบารมีเช่นว่าบารมี10ของเธอในขั้นปรมัตถ์เธอเต็มหรือยัง ถ้าเห็นว่าเธอเต็มในบารมี10อยู่แล้วมีความเข้มแข็งดีแล้วนะแน่วแน่เวลาฟังเธอจะฟังเรื่องขันธ์ห้าแบบไหนขันธ์ห้าแบบแจกแจงให้เป็นเรื่องโดยตำราหรือว่าขันธ์ห้าแจกแจงประเภทพิสดารหรือขันธ์ห้าต้องแจกแจงประเภทต้องอุปมาอุปไมย แล้วแต่หมอ
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าคนคนนั้นน่ะเขามีนิสัยที่เขาคุ้นเคยทำมาแบบไหนมาก่อนแล้วก็บุญกุศลเข้ามาตกถึงไหนแค่ฟังอย่างเนี้ย ไม่ต้องมีสมาธิเยอะหรอกหมอตั้งใจฟังเฉยๆเนี่ย แล้วก็พูดตามจริงที่เธอกำลัง มีความคุ้นคิดอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ตั้งแต่เดิมเนี่ย แล้วพอไปแทงใจเธอขึ้นมาเธอก็โอ้มันอย่างนี้เหรออ๋อมันคิดอย่างนี้เหรออ๋อมันทุกข์อย่างนี้เหรออ๋อหลุดพ้นความทุกข์ด้วยความคิดเห็นอย่างนี้เหรอโอ้มันจริงนี่ว่าจบเลย
เพราะว่า มันมีทั้งโลภโกรธหลงนะอย่างพระรูป
เราโกรธหลงก็ไม่ต้องสนใจมัน
อ๋อ
โลภโกรธหลงมันเป็นเรื่องมันยังมาไม่ถึงเราตอนฟังนี่ ตอนฟังไม่ได้มีอารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงเข้ามาร่วมในขณะที่ฟังดังนี้ไม่มีใครสักคนที่มีโลภและโกรธและหลงนะหมอ
ครับ
ที่นั่งฟังนี่ไม่มีนะตอนนี้
ครับเข้าใจ
ออกจากห้องไม่แน่นะ <laughs> ตอนนั่งฟังผมนี่ยังไม่มีนะหมอ
ครับ
อันนี้พร้อมบรรลุหมดทุกคนเลย
ครับเข้าใจ ทีนี้ในเมื่อบรรลุแล้ว ไอ้โลภโกรธหลงบอกเอ๊ะฉันยังทำไม่ได้เขาไม่ทวงกลับเหรอฮะ
ฮะ
เขาหมายความว่าเขาไม่ทวงกลับฉันยังทำไม่ได้นะ
เอาจำไม่ได้ก็เรื่องมันเป็นไร
แต่อย่างพระรูปนันทาเนี่ยฮะท่านว่า รูปท่านสวย แต่พอฟังเทศน์ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขนาดนั้นไม่สวยแน่ท่านเข้าใจ ท่านก็ตัดเป็นพระอรหันต์ทันทีฮะเรื่องเกี่ยวกับอสุภะเนี่ย แต่เอ๊ะ แล้วทางโทสะแล้วท่านจะตัดได้ไปเดี๋ยวนั้นเลยเหรอครับ
หมอตอนฟังเราเข้าใจไหมล่ะที่ผมบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีโทสะ ตัดหรือไม่ตัดมันก็ไม่มีตอนนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องตัดเพราะตอนนี้มันไม่มี โลภมันไม่เกิดจะต้องไปตัดความโลภทำไมเพราะตอนนี้ไม่มีโลภจะเกิดในใจของเธอ หลงก็ไม่ต้องตัดเพราะความหลงตอนนี้เธอก็ไม่เกิดในใจของเธอจะเสียเวลาไปตัดมันทำไมล่ะ ในเมื่อตอนนี้โลภไม่มีโกรธไม่มีหลงไม่มีก็ตั้งใจฟังความจริงพอบรรลุความจริงโดยไม่สงสัยก็จบกิจก็ตอนนั้นไปเลย หมอจะต้องตัดอันโลภโกรธหลง
แต่โลภโกรธหลงยังติดตัวไม่ใช่เหรอครับกลับไปบ้าน
มันติดตัวก็มีก็เหมือนไม่มีไงหมอ
อ้าวเข้าใจแล้วครับ
อ้าวล่ะ อ้าว
เข้าใจครับเข้าใจตอนนี้
อ้าวมันค้างนะหมออ้าว
แต่ว่าโยมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจเลยครับ
มันไม่หาย
แต่เราไม่เอา
เพียงแต่มันไม่มีกำลังเพียงพอที่จะฉุดใจเราให้เหมือนก่อนได้ เราเคยมีความโลภแล้วหวั่นไหว เราเคยมีความโกรธแล้วหวั่นไหวเราเคยมีความหลงในจิตใจเราหวั่นไหวใช่ไหมล่ะเวลามันเข้าใจในธรรมปุ๊บจบกิจปั๊บเนี่ยมันไม่มีแล้วนะคำว่าหวั่นไหว แล้วไม่ต้องมานั่งหักล้างคิดพิจารณาอะไรอีกเลยนะหมอ
ครับอ๋อ
เหมือนกับว่ากิจต้องทำอะไรไม่มี เวลาโดนกระทบเรื่องความโลภความโกรธความหลงที่คนอื่นเขาเคยทำให้เรารู้สึกอ่ะ มันกลับเฉยๆอ่ะ มันเฉยเอง มันไม่ต้องมานั่งหักล้างไว้เราต้องละมันอย่างนั้นเราจะต้องพิจารณาว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ต้องคิดอะไรเลยเฉยๆนี่แหละ มันไม่ทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดอะไรกับสิ่งที่เขาทำให้เราเกิดเลยอ่ะแต่ไม่ใช่เราไม่มีนะเรามี เรื่องเหล่านี้เรายังมีครบแต่ตัวสติสัมปชัญญะที่มันมีความรู้จริงสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย
ครับเข้าใจแล้วครับ
อันนั้นนะหมอ
แล้วตัวสติเป็นตัวไหนนะ
มันอยู่เหนือ
ครับกับอยู่เหนือ
มันอยู่เหนือ ตอนเนี้ย ธรรมกำลังอยู่เหนือโลภโกรธหลงของเธอชั่วคราว
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ไม่มีนะ เวลาหมอ
เข้าใจแล้วครับ เรื่องศีล ที่เราก็รู้กันมาศีลห้าเนี่ย เรื่อง แม้กระทั่งมิจฉาอาชีวะผมเคยถามหลวงพี่แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวว่า ค้ามนุษย์ค้าสัตว์สุราและก็ยาพิษ และอาวุธอะไรทั้งห้าข้อเนี่ย ก็ หลวงพี่บอกว่าแม้กระทั่งขายสุราเนี่ยมันก็ยังผิดศีลเนี่ย ตั้งร้านขายสุรา ทีนี้เราก็ส่วนใหญ่ วันปีใหม่กันเนี่ย เราไม่รู้อะไรจะฝากกับเอาซื้อเหล้าฝรั่งไปฝากกันเนี่ยนี่เราผิดศีลแล้วใช่ไหมครับเอาเหล้าไปให้เขาเนี่ย ไปว่าให้เขาวันปีใหม่ของขวัญปีใหม่เนี่ย
หมอแล้วให้ผมสักขวดไหมล่ะ หมอจะผิดศีลไหมล่ะ
ผิดเนี่ยเราก็ยินดีที่เขาจะไปเอาไปดื่ม
ศีลคือโดยปกติเราไม่ยัดเยียดสิ่งที่เป็นความทุกข์ให้กับคนอื่นเพราะศีลคนนั้นจะต้องมีเมตตาและรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราจะหยิบยื่นให้เขาเนี่ยมันคือทำให้เขาพ้นทุกข์หรือทำให้เขามีทุกข์ ถ้ายังยัดเยียดให้เขามีความทุกข์อยู่ก็ไม่ใช่คนที่มีเมตตา มันมีแค่นี้หมอ
เราไม่มีเมตตาใช่ไหม
เราไม่มีเมตตาเพราะเรายัดเยียดสิ่งที่ทำให้เขาเป็นทุกข์อ่ะ เอาไอ้นี่เขาเป็นทุกข์เธอจะมีเมตตาได้ยังไง นั้นคนปกติคือคนที่มีเมตตามีกรุณาเขาเรียกคนมีศีลถูกไหมล่ะในการปฏิบัติของคนที่เขามีศีลดีแล้วเขาย่อมไม่ทำสิ่งใดให้คนอื่นมีความเดือดร้อนจากเขาเลยด้วยเจตนาด้วยยุยงส่งเสริมด้วยความยินดี สามหลักประการเนี่ยมันอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนที่มีศีลเป็นปกติ นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณเอาปืนไป ยิงแม่งเลย เนี่ย ไอ้แบบนี้ก็เรากำลังขาดเมตตาเรากำลังทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนั่นการเดือดร้อนที่เกิดจากเราโดยเจตนานะ ต้องฟังตรงนี้ให้ชัดว่าโดยเจตนาที่มีจากเราว่าเราได้ตั้งใจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะเจตนาของเรา เจตนาทำเองด้วยตัวเราก็ดีเจตนาส่งให้คนอื่นก็ทำให้แทนให้ก็ดีหรือยุยงส่งเสริมให้คนอื่นก็ทำแทนเราก็ดี ทั้งหมดเนี่ยหมอ ผลก็คือว่าเราเนี่ยรู้อยู่ว่าสิ่งที่เราจะกระทำกับคนผู้เนี่ยคือทำให้เขาทุกข์ นั้นคนมีศีลจะไม่แตะต้องทำสิ่งนี้เลยเหมือนคนขายเหล้าคนซื้อเหล้าให้คนอื่นหรือว่าคนอื่นวานให้เราซื้อเหล้าให้คนนั้นคนนี้ เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นก็เป็นทุกข์ มันมีอยู่ มันมีข้อยกเว้นในกรณีที่เราอยู่ในภาระหน้าที่ เช่นว่าเราเป็นลูกจ้างเขาในร้าน หมอ
ลูกจ้าง
เราไม่ใช่เจ้าของร้าน
ครับ
เราเป็นแค่ลูกจ้างในร้านที่ก็ขายสุราขายเหล้าขายของนู่นขายของนี่ ถึงเวลามีคนมาซื้อเหล้าเราก็ต้องเป็นคนขายเพราะเราเป็นลูกจ้างร้านเขา เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเป็นคนขายเฉยๆเราไม่ได้ มีเจตนายุยงส่งเสริมมึงเอาไปเลยของ ร้านกูเอง กูลดให้มึงกึ่งหนึ่งเลยมึงเนี่ยพวกกินเหล้ายี่ห้อเดียวกับกูมึงเอาไปเลย 50% อย่างนี้แน่นอน แต่นี่เราเป็นคนเป็น ลูกจ้างเขานี่ เราไม่เป็นเรารับมาทำงานเป็นคนพนักงานของเขาแล้วเนี่ยในเมื่อเป็นพนักงานขาย เราต้องขายของที่อยู่ในร้านเขาทั้งหมดเนี่ย เราตอนแรกเราจะไปรู้ได้ไงมันให้เราขายอะไร อย่างเงี้ยก็มีคนบางคนเขาต้องไปทำงานกับที่ บริษัท CP มันก็เกี่ยวฆ่าสัตว์ซะเยอะแยะไปฆ่ากงฆ่าไก่
อืม
เขาบอกให้แล้วหนูจะทำยังไง หนูไม่ได้อยาก ไป ยินดีเห็นเขาฆ่าแล้วว่าอยากจะฆ่าไก่ฆ่าสัตว์ที่เขาไปขายแต่ว่าคือสายงาน แล้วมันก็ไม่รู้จะไองานอย่างอื่นไปสมัครมันก็ไม่ได้มันเกิดได้ที่นี่ขึ้นมาไม่เอาก็เดี๋ยวไม่มีเงิน พอเป็นค่าใช้จ่ายก็ต้องเดือดร้อนพ่อแม่สมมติอย่างนั้นน่ะ นี่เรื่องสมมตินะ
ครับ
แต่มาจากเรื่องจริง
ครับ
ตอนผมพูดผมสมมติให้ฟัง
ครับ
อย่างเงี้ยแล้ว เด็กก็เลยต้องคิดตามที่พระพุทธเจ้าสอนว่าเราไม่มีเจตนายุยงใครเขาทำเราไม่ได้ทำด้วยไม่ยุยงใครด้วยแต่เราทำตามหน้าที่เราอยู่ตรงนั้นเขารับเราเป็นคนรับจ้างเขาให้ทำอะไรเราก็ทำไป เราก็ได้ผลตอบแทนคือเงินใช่ไหมล่ะเราไม่ได้ทำฟรีๆหรือว่าทำเพราะความยินดี ขอให้กูได้ค่าไก่เถอะวะมึงไม่ต้องให้กูก็ได้สตังค์อ่ะ เดี๋ยวให้ขอกูมีส่วนร่วมทำงานกับพวกมึงบ้างว่ากูอยากว่าเพราะไอ้พวกไก่กูเกลียดชิบหายเลย อย่างเนี้ยเงินเดือนกูไม่เอา ไอ้เหี้ยแน่นอนหมอ
ครับ
ก็ผิดแน่ๆใช่ไหมล่ะ
ครับ
นั้นเรื่องทั้งเรื่องแม้เธอจะเป็นภรรยาและเธอจะเป็นสามีแต่หากภรรยาหรือสามีของเธอเป็นคนทุศีลขึ้นมาแล้วก็บอกพี่หยิบนั่นใน น้องหน่อย น้องหยิบนี่ให้พี่หน่อยอย่างนี้เป็นต้น แมลงสาบเยอะว่าเฮ้ยไปเอายาฉีดมาข้าจะฉีดมัน อย่างเงี้ย พี่หยิบเองดิเดี๋ยวเตะแม่งหรอก หยิบแค่นี้หยิบไม่ได้ แล้วอย่างเงี้ยทำไงหมอถ้าหมอเป็นหมอทำไง จะโดนเตะดีเพื่อรักษาศีลหรือว่ายอมหยิบดีเพื่อเราไม่เจ็บตัวหมอทำไง
ก็ไม่ทำ
โดนเตะนะ แค่หยิบแล้วก็หยิบ นั่นเป็นเรื่องเขาเราเป็นหน้าที่ภรรยา เราก็ต้องทำตามหน้าที่ของความเป็นภรรยาก็เหมือนภรรยาของท่านพรานกุตมิตรนั่นแหละ ท่านเป็นพระโสดาบัน สามีเป็นพรานเขาหยิบหอกหยิบมีดหยิบเหลาหยิบสัตว์ที่เขาฆ่ามาก็ต้องหยิบเยี่ยมจับเอาไปเอาไว้ในกรงก็ต้องใส่ไว้ในกรง แต่ว่าตัวท่านไม่ได้ยินดีท่านไม่ได้ตั้งใจอยากจะไปทำแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ยินดีที่สามีทำแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ยุยงส่งเสริมว่าสามีวันนี้ไปเอามาเยอะๆนะภรรยาชอบ ก็ไม่ได้คิดแบบนี้ซะหน่อยแต่ว่าหน้าที่ของความเป็นภรรยาสามีให้ทำอะไรก็ต้องทำตามหน้าที่เขา อย่างเงี้ยหมอในเรื่องหน้าที่มันไม่ได้เกิดจากการที่เรายินดีหรือยุยงให้คนอื่นทำแล้วแม้แต่เราตั้งใจทำไม่เกี่ยวใช่ไหมล่ะมันคนละประเด็นกันนั้นเราแยกออกจากกันได้การรักษาในสิ่งที่ตัวเราไม่ได้มีส่วนร่วมกับเขาเราไม่มีส่วนร่วมก็คือไม่บาปกับเขาหรอก ไม่ตกนรกนะหมอนะ
ครับ ทีนี้พี่พูดว่าคนไปขายสุราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย บอก วิสกี้ของฝรั่งอันเนี่ยมันดีจะผสมโซดาเท่าไหร่ถึงจะดีเงี้ย แต่ คนลูกจ้างว่าเอางี้สิอย่างนี้มีผิดศีลไหมครับที่
อ้าวก็นายสอนมา นายสอนมาถ้าลูกค้า อย่างนี้เองบอกเขาอย่างนี้นะ แล้วก็บอกฉันพูดตามนายนะ
แต่ถ้ายินดีเมื่อไหร่ก็
ฉันไม่ได้ยินดีแต่พูดตามนายแต่ผมไม่พูดตามนายนายหักเงินเดือนแง่ๆเลย
ตอนนี้มีอะไรเรื่องจริงพี่ครับ ภรรยาซื้อ เบียร์ให้สามีทานทุกวัน สามีก็อยู่ที่บ้านไปไหนคือว่าเขาไม่อยากให้สามีออกไป ยุ่งเกี่ยวกับหรือผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อ อย่างนี้ ก็บาปใช่ไหมให้สามี ดื่มเหล้าแล้วก็นอนไม่ได้ไปไหนแล้วก็ อยู่คนเดียว
ก็คงจะมีเมตตาหมอกลัวว่าสามีจะผิดข้อกามเม เพิ่งผิดสุราก็พอจะผิดกามเมด้วยเลย
แล้วภรรยานี่หมายความว่า ก็ผิดศีลใช่ไหมเอา
ไอ้ผิดแล้วมันผิดแน่ละหมอ
ผิดแน่เอาละใช่
แต่ว่า ไอ้ความตั้งใจของภรรยาคงต้องการให้สามีอยู่บ้าน
ครับ
ไม่ได้ต้องการไอ้อย่างอีกกรณีหนึ่งคือว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้า ดื่มมาตั้งแต่หนุ่มยันแก่เลิกไม่ได้ ตัวเธอก็มาปฏิบัติแล้วก็รู้ว่าเป็นของไม่ดีเธอเป็นลูก แต่พ่อของเธอเนี่ยก็รบเร้าลูกว่าเอ้ยมึงอะ เอาเงินให้กูบ้างสิวะกูจะไปกินเหล้า หมอให้ทำไง พ่อนะ หมอให้ทำไง
ต้องให้
นะ
ต้องให้
ต้องให้ไหมล่ะแล้วถามว่าอ้าวแล้วเราเอาเงินให้พ่อก็ดีหรือไปซื้อเหล้าให้พ่อกินก็ดีลำบากไหม
ท่านี้เราให้ด้วยความเคารพ ว่า เป็นพ่อของเรา
อันนี้แหละเจตนาเราไม่ได้ไปตั้งใจใหญ่เขากินเหล้า
ครับครับ
แต่แล้วยุยงไหมแล้วก็ไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้เขากินเหล้า แต่ยังไงเสียเขาไม่ได้จากเราเขาก็ต้องหาจากทางอื่น เพราะคนมันติดขั้นติดเหล้าแล้วมันคล้ายๆว่าเป็นความทรมานในสังขาร แต่เขาไม่เอาจากเราเดี๋ยวเขาไปยืมชาวบ้านยืมชาวบ้านเสร็จก็ชาวบ้านก็บอกนู่น เองไปเก็บเงินจากลูกข้านู่น ตกลงเสียดอกอีก กูจ่ายเองดีกว่างั้นก็ ไม่ต้องไปเสียดอกให้ใครคือเรื่องความคิดเห็นตามจริงอย่างนี้มันตรงไปตรงมาแต่ถ้าเรามันเซ่อ ไม่ใช่ซื่อนะเซ่อ คิดว่าทำอย่างนี้จะเป็นการยุยงส่งเสริมให้พ่อเรากินเหล้าเราจะบาป อย่างเงี้ยให้ไม่ให้ก็บาปให้กินก็บาปตัดสินใจไม่ถูกฆ่าตัวเองตายหาดีกว่าแก้ปัญหา
สบายใจดี
หมดเรื่องอะไร อันนี้ไม่ได้โง่เรียกเซ่อ
ทีนี้มาถึงเรื่องอันนี้พี่เรื่องเหล้า พวกเราเป็นปุถุชนธรรมดาเนี่ยเอาเรื่องเหล้ามันบาปทางนั้นอ่ะเรื่องแต่ว่าถ้าคิดถูกพี่บอกก็ แล้วไม่บาป แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเวสสันดรเนี่ย เอาเหล้าเป็นทานเนี่ย ซึ่งเราก็รู้แล้ว พระองค์ไม่ผิดศีลแน่แต่ไม่ได้มีอานิสงส์เลย ผมอยากทราบว่าเพราะเราเป็นปุถุชนเราถึงได้ผิดศีลได้แต่พระองค์เนี่ยบารมีสูงสุดแล้ว ไม่ผิดศีลเลยใช่ไหมครับท่านถึงไม่ให้สุราเป็นทานเนี่ย
หมอ ในสมัยที่พระองค์ทรงลั่นวาจาว่าจะให้ทุกอย่างกับทุกคน มันเป็นความตั้งใจ ที่เป็นสัจจะบารมี
อ๋อ
หมอการที่พระองค์ต้องการจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขกับทุกคนมันเป็นทานบารมี
อ๋อ
ถูกไหมหมอ
ครับครับ
คนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ต้องการอะไรจากพระองค์พระองค์ให้หมดแม้แต่ชีวิตขอลูกให้ลูกขอภรรยาให้ภรรยา
อืม
ขอบ้านขอเมืองก็ให้บ้านให้เมืองหาว่าสิ่งนั้นเป็นของพระองค์นะพระองค์ก็ให้นะ ขอช้างขอม้าขออะไรพระองค์ให้หมดแหละ และสิ่งที่พระองค์ทรงมีเขาไม่ต้องขอพระองค์ก็ให้ ไม่ว่าอะไรที่พระองค์ทรงมีนะถ้าต้องการอะไรพระองค์ให้หมดเลย นั้นจะถามว่ามีข้อไหนที่แสดงถึงความผิดศีลของพระองค์ไหมพระองค์ไม่ได้มีความโหดร้ายหรือว่ามีจิตใจคิดจะทำร้ายใครแม้สักคนเดียว
อืม
ศีลมันอยู่ที่เมตตาถูกไหมล่ะ
ครับ
เน้นความเมตตาขององค์พระองค์มีเต็มหัวจิตหัวใจไม่ผิดศีลแน่นอน
ครับนี่อันนี้ผมก็สงสัยมานานนะพี่พูดดีมากเลยฮะ
อย่างนี้หมอ
<laughs>
ก็เหมือนเราให้เอาเหล้าให้พ่อเรากินแม่เรากิน จะผิดยังไงเพราะเราทำด้วยความเมตตาเราไม่ได้ทำเพราะความคิดจะทำร้ายเขาให้เขาเป็นคนติดเหล้าเมายา เฮ้ย พ่อกูนะกูแอบรู้ว่าไปทำประกันมาว่าถ้าพ่อกูตายหากูได้เงินประกันเว้ย ตอนนี้ยุให้พ่อกูกินเหล้ากินให้หนักใหญ่เลยนะกินนิดกินหน่อยไม่พอซื้อมาเป็นโหลเป็นกล่องเลยให้พ่อกินแม่ทั้งวันทั้งคืนตายไวๆ
ครับ
ให้อย่างนี้เนี่ยใช่
ครับ
เข้าข่าย